โอ้โห กระสุนหมดกระสุนหมด reload ครับเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเพื่อน ถอยก่อนเลยครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Insurgency Sandstorm กันเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมฮะเราก็ยังอยู่กับ mod ISMC เหมือนเดิมนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นปืน AK นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นี่คือค่อนข้างเห่อ AK นะครับผมนะแล้วก็ผมจะเล่นเป็น AK ตอนนี้ผมใช้104นะแต่ว่าผมจะมาเล่นเป็น105ครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะ <laughs> แต่ว่าผมอยากเล่นเป็น105ครับนี่ครับนะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวขอแต่งนิดนึงแล้วกันครับผมตอนนี้ผมแต่งไปเป็น ใส่ perk 4ครับผมเลเซอร์ perk 4แล้วก็มันจะได้รางหน้าเป็น Zenitco แบบนี้มานะครับนะแล้วก็ใส่ปลอกลดแสงเป็น Icebreaker นะครับผมนี่เลยนะประมาณนี้ส่วน dot ก็ Impulse T1 ครับแต่ว่าผมอยากจะใช้ T2 นะแบบยกสูงอะ่ะเดี๋ยวผมขอหา dot แป๊บหนึ่งนะ dot นี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็ดีนะ MRO Trijicon ครับผมว่าก็สวยนะแต่ว่าท้ายเนี่ยเปลี่ยนก่อนเลยผมจะใช้ท้าย BCM ครับแต่น่าเสียดายนะครับไม่มีท้ายZenitco นะเสียดายเลยครับเพราะว่ามันแบบมันไม่เข้าเซตไงคือถ้ามีท้าย Zenitco นี่คือเข้าเซต Zenitco เลยนะเนี่ยรางหน้าก็ Zenitco ครับ grip มือก็ Zenitco แล้วนะท้าย Zenitco อีกนี่คือแจ่มเลยนะครับนะแต่ว่าก่อนอื่นหา dot ต่อก่อน dot เดี๋ยวได้ dot ที่มันซูมได้ด้วยอ่ะนะครับผม EOTech นี่ก็น่าเล่นหรือว่าผมจะเล่น EOTech วะคุณผู้ชมแต่ EOTech นี่ไม่รู้นี่ไงนี่เจอละ T2 ไหม T1 T1 แบบซูมหลังประมาณนี้ป่ะเอา T1 แล้วกันนะคุณผู้ชมครับผมว่า T1 สวยกว่ามี MRO แบบคูณไหม <laughs> ผมอยากใส่ MRO นะโอเคใส่ T1 แล้วกันครับคุณผู้ชม T1 ผมว่าเข้าสุดแล้วนะครับประมาณนี้นะสำหรับ dot นะส่วน grip มือก็เป็น Cisco RK0 นะครับผมนะแต่งหลักๆก็ประมาณนี้นะที่แต่งนะครับผมกล่อง Perth 4นะครับนะประมาณนี้เดี๋ยวก็ใส่ลายด้วยแล้วกันสุนทรีศาสตร์ครับ เอาลายนี้ครับสีทรายสวยงาม โอเคคุณผู้ชมมาละเมื่อกี้แม่ง <laughs> เมื่อกี้ไอ้นี่นานเกินครับเขาเตะออกเลย ผมใส่ซูมมาแล้วด้วยนะอันนี้ยิงง่ายขึ้นเยอะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่จุดอะไรวะจุดอะไรวะเหมือนจะจุด B นะครับผมยึดจุด B ได้แล้วนะก็เดี๋ยวเราไปจุด C กันเลยแล้วกันครับ เข้าช้ามานิดนึงเพื่อนไปจุด C กันละเดี๋ยวเราออกขวามานิดนึงครับเพื่อนยิงเลยวะ อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาเดี๋ยวเราอ้อมตรงนี้ฮะ มันจะเดือดด้วยข้างหน้าเนี่ย อุ้ยโอ้โหระยะประชิดเลยว่ะ แตกไปหนึ่งโอเคเข้าหัว ตาย ตายอีกหนึ่งครับสวย โอ้โหเอาเรื่องเฮ้ยผมว่าผมรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ถีบเลยว่ะปืนนี้แบบนิ่งมากเลยครับแต่งแบบเนี้ย นี่ขนาด AK เอ้ย What อยู่ดีๆก็เป็นลมแดด <laughs> โดนอะไรอ่ะเมื่อกี้โอ้โหไม่มี replay ด้วยฮะ รอต่อไปเลยทั้งนี้
2,000 years later.
โอเคโอ้โห กว่าจะได้เกิดครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะพยายามไม่ตายละคุณผู้ชมครับ ข้างหน้าเหมือนจะเดือดเลยระวังด้วยครับอุ้ยกล้องบั๊กอะไรเนี่ย โหกล้องบั๊กคุณผู้ชมไม่เท่เลย <laughs> กล้องบั๊กเฉยแต่ไม่เป็นไรฮะเล่นได้ ขอแค่มันมีจุดให้เล็งก็พอแล้ว อันนี้คือเล่นแบบ no HUD เลยนะ ไม่มีชื่อเพื่อนไม่มีอะไรบอกเลยครับ กระสุนหมดก็ไม่รู้ครับผม ต้องระวังสุดๆโอ้โหแล้วเดือดมากเลยข้างในเนี่ย เฮ้ยขวา โอ้เพื่อนชาร์จเข้ามายังเดือดอ่ะเฮ้ย มันใกล้เกินป่ะวะ โอ้โห กระสุนหมดกระสุนหมด reload ครับเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมาเนี่ย ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเพื่อน ถอยก่อนเลยครับโหถอยด่วนถอยด่วนถอยด่วน โอ้ลุมเล้าอ่ะศัตรูลุมเล้า เดี๋ยวตกใจหมด reload ก่อนครับเมื่อกี้ยัง reload ไม่เสร็จเลย โอเค dot หาย bug ละ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เคลียร์วะโอเคเคลียร์ครับจุดนี้ไปจุด E ต่อเลยเหี้ยอย่างเดือดอะเมื่อกี้ โอ้เดี๋ยว ตายตาย เดินหน้าต่อ เดือดทุกจุดจริงๆว่ะ โอ้ข้างในเพียบเลย โอ้ยเกือบโดนเพื่อน เข้าทางนี้ดีกว่าครับ reload ก่อน โอ้โหแล้วเพื่อนวิ่งเข้าไปเป็น Call of Duty เลยอะ <laughs> ที่ผมเล่น Insurgency หรือ Call of Duty อยู่วะเนี่ย ไปครับเพื่อนเดือดเราก็เดือดว่ะมา แต่ผมเดือดไม่ทันเพื่อนอะตอนเนี้ย เพื่อนก็เดือดเกิน ดูดิ ยิงไม่ทันเลยฮะ เดือดกันเกิน อุ๊ย RPG โหร้องมานำมาก่อนเลยเมื่อกี้ <laughs> ตามเพื่อนไปครับ ยิงใครกันวะน่ะผมไม่เห็นใครเลย ยิงด้วยได้ไหมอะ เจอแล้วเจอแล้วเจออุ้ย ยิงเพื่อนว่ะเมื่อกี้ <laughs> ยิงเพื่อนอีกแล้ว มันอยู่ตรงนี้ครับใช่ปะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจหมด โอ้ฝั่งนี้เต็มเลยครับ ใช่ปะน่ะ เฮ้ยถอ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 ย ถอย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 โอ้เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก reload ยังไม่เสร็จเลย ขว้างระเบิดไปแล้ว เปลี่ยนปืนก่อนเลย อุ๊ยถอยก่อนครับถอยก่อนครับไม่ไหวละ ไม่ไหวละมาเยอะเกิน reload ก็ไม่เสร็จสักทีเมื่อกี้ จังหวะนรกจัดๆโอเค ไปไหนหมดแล้ววะ อุ้ยเพื่อนจะโดนหัว ตาย เช็คขวาด้วยฮะ โอเคเพื่อนเรียบร้อย โอ้ย gunner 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 เดี๋ยวผมดูขวาดีกว่า ให้เพื่อนมายิงฝั่งซ้ายไปครับ โผล่มาโผล่มาโผล่มา เฮ้ยทำไมมันไม่เข้าประตูนี้กันนะ ถอยก่อนครับ <laughs> รู้สึกว่ามันไอ้นี่เหลือเกินมันมั่วเหลือเกิน โคตรเดือดเลย เฮ้ยแต่ไอ้ขวานี่มันไม่มาดีนะ เอากระสุนหมดอีกแล้ว หมดไวแท้วะ เฮ้ย ไม่หนักไม่จุเอ้ย เอ้ยโอเคนึกว่าเพื่อน <laughs> ผมนึกว่าเพื่อน ถอยก่อน โอ้ สุดจัดเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอเค reload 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 ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย โอ้โหมันเดือดจริงครับตรงนี้ ผมจะไม่ตายเว้ยผมปฏิญาณกับตัวเองไว้ละ ระเบิดไป ขว้างระเบิดแล้วระเบิดไฟครับดักไว้ แล้วเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นชั้น2ก่อนแล้วกันครับ รู้สึกจะปลอดภัยกว่านะ ข้างล่างแม่งอย่างเดือดเลย โอ้โหดีดเลยปืน จังหวะโลกนี่มันดีดจริงๆปืน มา อ้อ <laughs> เรียบร้อยครับผมไม่ไหวฮะโอ้โห มาเยอะจริงครับต้องให้กำลังใจเพื่อนแล้วตอนนี้ คือเมื่อกี้นี่คือผมไม่รู้ว่าผมยิงเพื่อนด้วยหรือเปล่านะครับตอนตายเนี่ย <laughs> มันเดือดซะเหลือเกินนะครับ โอ้โหใกล้จบยังวะ มันจะจุดสุดท้ายแล้วด้วยครับตอนนี้นะ ก็ให้กำลังใจเพื่อนไปครับ AK เรายิงไม่กี่เขาเรียกว่าไม่กี่นัดเองคิวไป19เองนะ อย่างไก่เลยแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่ได้เน้นคิวครับ เรามาเน้นลองปืนเฉยๆครับ ผมชอบนะปืนนี้ค่อนข้างนิ่งเลยนะเกมนี้เดี๋ยวเล่นบ่อยๆครับผม ยังไง โอเค เรียบร้อยครับผมชนะไปฮะ โคตรเดือดนี่ครับ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนำมาเล่น AK กันคร่าวๆนะรู้สึกอยากเล่นนะครับผมก็เลยจับมาเล่นกันหน่อยละกันนะครับในคลิปนี้นะก็ถ้าใครดูชอบก็เหมือนเดิมผมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วชอบก็ฝากกด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับนะส่วนคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันครับผมถ้าใครอยากดูเกม Insurgency Sandstorm ใน mod ISMC อีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้แล้วก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมนะจะอยากให้ผมเล่นปืนอะไรแต่งปืนอะไรให้ดูก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับผมนะส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ